สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง BuaBua Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องบัวนะคะก็จะมารีวิวตุ๊กตาทั้งหมดที่น้องบัวมีนะคะ โอ้ยร้อน ร้อนนิดหน่อย ตัวที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นพี่หมีนะคะ หมีขาวชื่อว่าพี่หมีขาว ตัวที่สองนะคะก็เพิ่งได้มาใหม่เลยเป็นพี่ช้างนะคะหมีมีดอกไม้ข้างบนหัวด้วย นี่นะคะเป็นยี่ห้อมัน มีป้ายราคา ตัวที่สามนะคะก็จะเป็นช้างเหมือนกัน อันนี้เป็นของน้องโบไปขอยืมน้องมา นี่ มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นป้าย เป็นหูนะคะ สีฟ้าของน้อง แล้วก็มีพี่หมีนะคะ พี่หมีน้ำตาล ชื่อของเขานะคะ นี่ มีลูกกระตา มีปากนะคะ ไม่มีอะไรข้างหลัง ตัวที่สี่นะคะ นี่สิบปีแล้ว หมีสิบปีค่ะ อันนี้ อันนี้มีเสียงด้วยนะคะ เป็นพี่หมี เป็นน้องหมา ส่วนน้องบัวนะคะ จะเรียกมันว่าพี่เลิฟฟี่ นี่นะคะ เป็นตุ๊กตาหมา ไม่มีอะไรมาก ตัวที่เท่าไหร่นะ <laughs> ตัวที่ห้านะคะ ก็ได้มาจากงานวันเด็กนะคะ นี่ เป็นหมีขาวที่ยังไม่ได้แกะ ตัวที่หกนะคะ ก็จะเป็นคิตตี้นะคะ มีตัวจุ๊บไปด้วยไว้จุ๊บกับกระจกนะคะนี่ คิตตี้ เป็นกระโปรงด้วย ตัวต่อไปนะคะก็คือกบนะคะ สวัสดี ทุกคน สวัสดี นี่นี่กบนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกระต่ายนะคะ นี่ เป็นของอันนี้ นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแทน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 นี่นะคะ ก็จะเป็นโอลาฟนะคะ วันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ